ก็ขอกราบสวัสดีด้วยกันด้วยนะครับวันนี้ผู้ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยคลิปวิดีโอนี้เราอยู่ในเกม Block Puzzle นะทุกคนตัวนี้ถ้าออกเสียงผิดต้องขอโทษด้วยละกันนะตัวนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับเกมนี้เป็นหาเงินเข้า True Money Wallet ถอนเข้า True Money Wallet โดยตรงเลยนะครับสำหรับคนที่อยากเล่นนะตัวนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนเกมนี้เป็นเกมทดลองก่อนเปิดตัวนะครับสำหรับใครที่ใช้ VPN มันอาจจะไม่เข้าก็ได้นะครับตัวนี้สำหรับคนที่ใช้อาจจะรู้อยู่นะตัวนี้นะครับเล่นได้เฉพาะ Android ส่วน iOS ไม่สามารถใช้ได้นะครับหรือไม่สามารถดาวน์โหลดได้นั่นเองนะครับตรงนี้ Block Puzzle เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้เพื่อนดูนะทุกคนว่ารูปมันเป็นยังไงนะทุกคนเพื่อใต้ล่างคลิปมันไม่มีลิงก์ให้เพื่อนๆนะครับเผื่อผมไม่มีลิงก์ให้เพื่อนๆนะครับตัวนี้มันอาจจะไม่สามารถดาวน์โหลดใน Play Store คล้ายๆว่าไม่สามารถแชร์ลิงก์ได้อะทุกคนตัวนี้นะครับก็ลองพิมพ์ดูใน Play Store นะทุกคน Block Puzzle เดี๋ยวผมทิ้งชื่อเกมเดี๋ยวขึ้นให้นะทุกคนขึ้นให้เป็นโปรไฟล์เกมละกันนะทุกคนว่าเป็นยังไงนะ ก็จะประมาณนี้ละกันนะทุกคนลองเอาไป search หาใน Google ได้นะทุกคนใน Play Store ได้นะทุกคนจะประมาณนี้ละกันส่วนการเล่นนะครับตรงนี้นะครับก็ไฟล์ไม่ใหญ่มากเป็นเกมหาเงินล่าสุดเลยแหละใครที่เคยเล่นนะครับก็บอกหน่อยละกันนะทุกคนว่ามันจะได้จริงหรือเปล่านะทุกคนตัวนี้นะครับสำหรับใครที่ดาวน์โหลดมาสามารถถอนได้ทันทีเลยนะครับหรือถ้าใครยังไม่เล่นนะทุกคนหรืออยากเล่นเพิ่มเติมถ้าล่างคลิปมีเกมเยอะแยะเลยนะครับถ้าเพื่อนดาวน์โหลดมาสามารถถอนได้ทันทีเลยนะเอามาดูกันนะทุกคนก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการกดคลิกเปิดนะทุกคนตามเขาได้เลยนะครับเมื่อเพื่อนทำการกดเข้ามาในเกมนี้นะครับจะไม่มีการล็อกอินใดๆทั้งสิ้นนะครับทำการกดคลิกเปิด1ครั้งนะเห็นไหมทุกคนโอ้โหได้100คะแนนนะทุกคนหรือ100เหรียญนั่นเองกดคลิกตามเขาได้เลยนะครับเห็นไหมทุกคนเหมือนเกมที่เพื่อนๆเล่นเลยแหละนะทุกคนตัวนี้นะครับมันอาจจะไม่ใช่ เกมที่ได้เงินเยอะ อะไรขนาดนั้นนะทุกคนตัวนี้นะครับก็ลองไปทำดูได้สำหรับคนที่อยากลองทำลองดูนะทำการกดคลิกตามเขาได้เลยนะทุกคนนี่คลิกตามเขาได้เลยนะตัวนี้ก็จะเป็นการถอนขั้นต่ำอยู่ที่1บาทนะครับถอนสูงสุดอยู่ที่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะทุกคนถอนสูงสุดอยู่ที่ 3,000 บาทนะทุกคนโอ้โหอะไรจะเยอะขนาดนี้นะทุกคน <laughs> เดี๋ยวเราก็จะมาการกดถอนก่อนแล้วกันนะครับเผื่อใครที่ไม่เชื่อนะเดี๋ยวกดด้านบนเคลียร์ด้านบนก่อนนะทุกคนเดี๋ยว กดเคลียร์ก่อนนะทำการกดคลิกถอนนะครับด้านบนนะทุกคนตรงนี้นะครับก็ให้เรานะครับทำการใส่เบอร์ wallet ตรงนี้จะไม่สามารถทำการแก้ได้นะทุกคนเพื่อนๆต้องทำการใส่ให้ถูกด้วยนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราก็ทำการกดใส่เลยนะ โอเคนะทุกคนหลังจากที่เพื่อนทำการกดคลิกใส่นะทุกคนตัวนี้นะครับก็ลองเช็คดูอีกครั้งนะทุกคนว่าเบอร์ของเพื่อนทำการใส่ถูกหรือเปล่าสำหรับคนที่ใช้เน็ต VPN จะรู้ดีนะทุกคนมันอาจจะไม่เข้าก็ได้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับก็มีคนเม้นนะทุกคนผมใช้ VPN ทำไมไม่เข้าแบบนี้นะทุกคนก็ย้ำไม่เข้านะโอเคนะครับทำการกดคลิกบันทึก1ครั้งนะครับเขาก็จะเขียนบอกให้เรานะครับทำการส่งใบสมัครนะทุกคนใบสมัครตัวนี้ ทำการกดคลิก1ครั้งนะทุกคนอ่ะมาดูกันทุกคนโอ้โหหมุนติ้วๆเลยนี่นะครับทำการกดคลิกถอน1ครั้งแล้วนะทุกคนนี่ มาดูด้านบนทุกคนเห็นไหมเงินเข้าแล้วนะทุกคน1บาทนะทุกคนเกมนี้มันอาจจะไม่ใช่เกมที่หาเงินได้เวอร์วังอลังการขนาดนี้แต่สามารถถอนได้นี่เห็นไหมผมถอนสำเร็จแล้วนะทุกคน1บาทนะครับนี่ลองไปเล่นดูได้นะทุกคนมาดูกันนะทุกคนว่าถ้าเราทำการเล่นนะทุกคนเกมนี้นะทุกคนเราจะได้กี่คะแนนนะทุกคนแล้วเราจะสามารถถอนได้เท่าไหร่นะโอเคนะทุกคนมาดูวิธีการเล่นทำการกดคลิกเริ่มนะทุกคนนี่เห็นไหม โอ้โห เฮ้ยรวมแบบนี้อะทุกคนนี่ เฮ้ยเป็นกล่องนะทุกคนนี่ให้เราทำการกดคลิกเปิดนะครับหลายเกมที่ผมทำคลิปไปนะทุกคนปกติแล้วมันจะขึ้นโฆษณานะไม่รู้ว่าเกมนี้จะขึ้นหรือเปล่านะเอามาเสี่ยงดูกันทุกคนทำการกดคลิกเปิดหนึ่งครั้งโอ้โห โฆษณาขึ้นเต็มๆเลยทุกคน ผมนึกว่ามันจะไม่มีนะทุกคนโอ้โห ขึ้นนะทุกคนนี่ มาดูเดี๋ยวเราก็ทำการกดคลิกข้ามเลยแล้วกันนะทุกคนเพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลานะทุกคนตอนนี้เหลือ14วิรอดีกว่านะทุกคนก็ดูวิดีโอไปพลางๆตัวนี้ก็น่าจะเป็นโฆษณาที่ไม่ได้จริงหรอกทุกคนตัวนี้นะครับ อะไรจะขนาดนั้นทุกคน มาดูหลังจากที่เราทำการกดดูวิดีโอนะเราจะได้กี่คะแนนกันทุกคน มาเปิดโอ้โห 13.5 นะทุกคน 13.5 โอ้โหเดี๋ยวเราจะทำการวิเคราะห์ลองดูแล้วกันนะทุกคนว่าถ้าเราทำการเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะทุกคนเดี๋ยวเราจะทำการเล่นสัก 4-5 ครั้งประมาณนี้เดี๋ยวเราจะทำการคำนวณลองดูแล้วกันนะทุกคนว่าท่านเพื่อนจะถอน1บาทถึง 3,000 แบบนี้หรือ10บาทแบบนี้นะทุกคน100 200แบบนี้มาดูนะทุกคนว่าเราจะทำการเล่นกี่ครั้งกันแน่นะทุกคนตัวนี้นะครับโอเค มาเล่นไปยาวๆเลยทุกคน อะไรจะง่ายขนาดนั้นทุกคนกดคลิกเปิด1ครั้งเห็นไหมทุกคนจะขึ้นวิดีโอให้เราทำการกดดูนะ โอ้โหเดี๋ยวเรากดข้ามเลยกันนะทุกคน มาดูกันทุกคนเราได้เท่าไหร่ 13.65 นะทุกคนโอ้โหอะไรจะได้ขนาดนี้นะเอามาดูกดคลิกต่อไปนะครับตัวนี้เราเล่นเป็น ครั้งที่3แล้วนะทุกคนครั้งที่3แล้วนะนี่เล่นตามเขาได้เลยนะครับมาดูเล่นง่ายนะทุกคนเล่นง่ายแต่ติดตรงนี้คือการดูวิดีโอแหละทุกคนตัวนี้นะครับถ้าใครว่างๆก็กดดูได้นะตัวนี้นะครับผมคิดว่าเกมนี้น่าจะได้มาจากการที่เราทำการกดดูวิดีโอนะผมคิดว่านะทุกคนก็พูดตรงๆไปเลยแหละผมเห็นหลายคลิปผมทำรีวิวไปหลายเกมแล้วแหละนะทุกคนสำหรับเกมที่ สามารถ ถอนได้ทันทีเมื่อเพื่อนๆทำการดาวน์โหลดแบบนี้นะตรงนี้ผมคิดว่ามันน่าจะไม่มีชวนเพื่อนนะผมคิดว่านะไม่มีชวนเพื่อนนะถ้าใครอยากได้เงินเยอะๆก็ทำการดูวิดีโอนะสำหรับคนที่เป็นสายชวนเพื่อนตรงนี้นะครับก็ไม่มีนะทุกคนถ้าใครอยากได้ก็เล่นเองนะทุกคนสำหรับเกมนี้นะมาดู หลังจากที่เราทำการกดดูวิดีโอเราจะ ได้เท่าไหร่ทุกคน โอ้โห 13.95 ทุกคน โอ้โห อ่ะ มาดูสักอีกหนึ่งครั้งแล้วกันนะทุกคนเป็นครั้งสุดท้ายนะครับถ้าเราทำการกดดูนะทุกคนตัวนี้นะครับเราจะได้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาคำนวณลองดูแล้วกันนะทุกคนถ้าเราเล่นผ่านระดับ 4 แบบนี้นะเราจะได้เท่าไหร่เดี๋ยวเราจะมาลองคำนวณกันนะโอเคทำการกดคลิกเปิดหนึ่งครั้งนะครับนี่เห็นไหมจะขึ้นวิดีโอแบบนี้ผมเกลียดมากเลยทุกคน <laughs> ผมขี้เกียจดูวิดีโอนะปกติแล้วนะเปิดทิ้งไว้นะถ้าใครว่างๆก็เปิดทิ้งไว้ได้นะโอเคนะทุกคนเดี๋ยวเราก็ จะทำการกดคลิกข้ามแล้วกันเหลือประมาณ13วินะโอ้โหเดี๋ยวเราทำการรอแล้วกันนะทุกคนมันไม่นานนะทุกคน อีก4 3 2 1ทุกคนโอ้โหอ่ะโอเคเรียบร้อยแล้วนะตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะรอประมาณอีก <laughs> ประมาณ10วินะทุกคนตัวนี้น่าจะเป็นหน้าให้เราเล่นนะทุกคน หลอกให้เราทำการกดหรือเปล่าเนี่ยแล้วก็เด้งเข้าสู่ Play Store เนี่ยทุกคน <laughs> โอเคทำการกดคลิกออกหนึ่งครั้งนะครับมาดู ถ้าเราทำการเปิดนะ 14.39 มันไม่หลุด 15 point เลยอ่ะทุกคนโอ้โหสรุปแล้วนะทุกคนถ้าเราจะทำการเล่นประมาณ4ครั้งนะทุกคนตัวนี้นะครับเราจะได้รับ 55.49 นะทุกคนประมาณนี้ อาจจะได้เกินหรือจะได้น้อยมากกว่านี้เดี๋ยวเราจะมาลองดูแล้วกันนะทุกคนเกมนี้จะไม่มีการชวนเพื่อนนะครับถ้าใครอยากได้เยอะๆก็เล่นเองนะทุกคนตัวนี้นะครับนี่ส่วนการตั้งค่าก็มีเมนูภาษาไทยนะครับมีการ ระบบเปิดเสียงปิดเสียงนะทุกคนเสียงเพลงพวกนี้นะครับ4ครั้งนะครับเราจะได้ประมาณ55แต้มนะทุกคนหรือ55 0.55 บาทนะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาคำนวณกันนะครับถ้าเราจะทำการถอน1บาทนะครับทุกคนตัวนี้นะครับเราต้องทำการดูวิดีโอ8ครั้งนะทุกคนประมาณ8ครั้งผม ประมาณเอานะทุกคนไม่ใช่เป๊ะๆเลยนะประมาณ8ครั้งนะทุกคนถึงจะได้1บาทนะครับตัวต่อมานะครับท่านเพื่อนจะได้10บาทนะทุกคนถอน10บาทแบบนี้นะทุกคนต้องทำการดูวิดีโอ80ครั้งทุกคน โอ้โหอะไรเยอะๆขนาดนั้นทุกคน80ครั้งนะครับนี่ถ้าใครจะดู100ครั้งนะครับเราจะทำการคูณไปเรื่อยๆแหละทุกคน100ครั้งแบบนี้นะทุกคนหรือ100บาทแบบนี้นะครับต้องทำการดูวิดีโอ800กว่าครั้งนะทุกคนโอ้โหเยอะมากเลยนะทุกคนไม่ใช่น้อยๆนะ <laughs> ตอนนี้นะครับก็ลองไปคำนวณดูเอาว่าเกมนี้มันจะคุ้มหรือเปล่านะครับสำหรับใครที่อยากลองเล่นลองดูหรือถ้าใครนะครับ อยากดาวน์โหลดมาแล้วก็ถอนแล้วก็ลบทิ้งตรงนี้ผมคิดว่ามันน่าจะคุ้มกว่านะถ้าใครขยันดูวิดีโอตัวนี้ก็ผมคิดว่าน่าจะถอนได้แหละพวก10 บาท15 บาท750 3,000แบบนี้ผมคิดว่าน่าจะถอนได้นะผมคิดว่านะตัวนี้นะครับต้องขออภัยกับเสียงรบกวนแล้วก็มันอาจจะพูดไม่ชัดนะทุกคนตัวนี้นะครับก็ลองไปคำนวณดูนะทุกคนว่าเกมนี้มันจะเหมาะกับเพื่อนๆหรือเปล่านะครับตัวนี้ผมก็หยิบเกมนี้มารีวิวนะครับถ้าใครอยากดาวน์โหลดถ้ามีลิงก์จะทิ้งไว้ให้ถ้าไม่มี เลื่อนไปดูคล้ายๆช่วงต้นคลิปมีโปรไฟล์เกมแล้วก็ชื่อเกมให้อยู่นะทุกคนลองไปเล่นดูได้โอเคนะทุกคนถ้าเพื่อนชอบคลิปวิดีโอนี้นะทุกคนหรืออยากเล่นเกมนี้ก็ ทำตามนั้นได้นะทุกคนโอเคท่านเพื่อนชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับหรือคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe คลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะทุกคนหรือถ้าใครอยากเล่นเพิ่มเติมก็ใต้ล่างคลิปมีอยู่นะทุกคนคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ